เก้าศูนย์เก้าสอง คุณพี่ ฐานกระเป๋าของเขาค่ะจะอยู่ที่ สี่ นิ้วนะคะ ฐาน สี่ ความสูงอยู่ที่ สามจุดแปด เป็นงานสองพับสั้นค่ะ ทรงนี้กัญญาเรียกว่าทรงตลับแป้งนะคะ ทรงของเขาน่ะจะแบบกลมๆ เป็นงานสองพับที่แบบจับแล้วมีเนื้อมีหนัง คุณพี่สำหรับตัวนี้ค่ะ ใส่การ์ดได้ทั้งสิ้น แปด ใบ เดี๋ยวนับให้ดู ตัวนี้ฝาเปิด โอ้ลืมให้ดูช่องด้านหลังค่ะ ตัวนี้ไฮไลท์ของเขาคือช่องด้านหลังจะมีช่องกระจกนะคะ โชว์บัตรหนึ่งอัน หรือคุณพี่จะใส่รูปนะคะ สัตว์เลี้ยง รูปลูกชาย รูปลูกสาว รูป คนสำคัญได้หมดเลยนะคะ ตามด้วยฝากระเป๋าเปิดขึ้นมาด้วยกระดุมแม่เหล็กค่ะ ด้านบนใส่การ์ดได้เพิ่มเป็นใบที่สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ด้านล่างนะ ห้าค่ะนะ แล้วก็ด้านในค่ะ หกค่ะ เจ็ด และแปดค่ะ คุณพี่ อุ้ยและเก้าค่ะ มีอีกหนึ่งช่องนะคะ ด้านใน ตรงนี้สามารถใส่แบงค์พันพับครึ่ง หรือแบงค์ยี่สิบพับครึ่งได้ ตามด้วยช่องซิปใส่เหรียญจะเป็นซิปรูปตัว L ค่ะ จากด้านบนลงไปด้านข้างสุดปุ๊บเปิดไปนะคะ สองช่องใช้งานใหญ่ๆค่ะ ตัวนี้สามารถใส่เหรียญแบบเป็นกำปั้นมือได้เลยนะคะ อันนี้คือ กระทัดรัด และใส่ของได้ครบการ์ดเก้าใบ ธนบัตรนะคะ มีทั้งช่องใส่ตามยาว ทั้งช่องใส่พับครึ่ง คุณพี่เมื่อกี้ลืมให้ดูช่องที่ใส่ตามยาว อันนี้ช่องที่ใส่พับครึ่งเนาะ การ์ดเก้าใบ ช่องเหรียญกว้างๆ ตามด้วย ช่องธนบัตรกว้างๆนะคะ เทียบกับแบงค์พันค่ะ คุณพี่ แบงค์พันใส่แบบหลวมเลยนะ เห็นไหม สองข้างซ้ายขวา หกใบสุดท้าย สีที่หนึ่งค่ะ สีดำค่ะ คุณพี่ สีที่สองค่ะ สีมอคค่า สีที่สามค่ะ อ่ะ ถูกละ สีทะเลค่ะ ขอทั้งกล่องก็ได้ สีที่ สี่ มินค่ะ และสีสุดท้าย สี มิลาโน